ทำนายฝันสิบสองความฝัน ที่เป็นนิมิตอันดี บอกว่าเรากำลังจะมีโชค ใครฝันเจอแบบนี้เตรียมโชคดี เวลานอนหลับ ความฝันของคนเรา มักเป็นไปได้ทุกอย่าง ในความฝันอาจเป็นเรื่องในอดีตที่เคยเกิดขึ้น อาจจะเป็นเรื่องที่เราชื่นชอบ เป็นเรื่องที่จิตใต้สำนึกของเราคิดถึง หรือแม้แต่เรื่องแฟนตาซีต่างๆนานา ราวกับเราเป็นผู้ประพันธ์ หากเรื่องไหนเป็นเรื่องที่ดีในความฝัน เรามักตื่นมาพร้อมกับคำว่า เมื่อคืนนี้หลับฝันดี ขณะเดียวกัน บางทีหากความฝันพบกับเรื่องที่น่ากลัว เราอาจตื่นมาพร้อมกับการฝันร้าย ซึ่งว่ากันว่า คนส่วนใหญ่จะจำความฝันได้ ก็ต่อเมื่อสะดุ้งตื่น แต่หากไม่ได้สะดุ้งตื่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความฝันนั้นอาจจะถูกลืมเลือนไป แต่นอกเหนือไปจากความฝันดีหรือฝันร้าย ยังมีความเชื่อกันว่าความฝัน สามารถเป็นลางบอกเหตุ และบางครั้งอาจทำนายอนาคตได้ว่าจะเป็นอย่างไร ว่าแล้ว วันนี้ผมขอเอาการทำนายความฝัน ที่เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนอยากได้ นั่นก็คือ ความฝันแบบไหนกันนะ ที่จะเป็นนิมิตหมายอันดี บอกว่าเรากำลังจะมีโชค มาฝากเพื่อนๆกันครับ แม้ว่าบางความฝันอาจจะดูเหมือนน่ากลัว แต่นั่น หมายความว่าเรากำลังจะได้ลาภอยู่นะ เพราะฉะนั้นมาดูกันเลยดีกว่า ว่าจะมีความฝันแบบไหน หมายความว่าอย่างไรบ้าง หนึ่ง ฝันเห็นไก่หรือเป็ด การฝันเห็นไก่หรือเป็ด ว่ากันว่า หากในความฝันนั้นเราได้จับได้กิน หรือไก่กับเป็ดบินเข้ามาหา จะหมายความว่า จะมีคนแปลกหน้าเอาโชคลาภมาให้ถึงบ้าน เราได้รับเงินทอง อาจจะเป็นโบนัสก้อนพิเศษ หรือเงินขวัญถุงต่างๆ นอกจากนี้ ยังอาจหมายถึงการมีลูกได้ด้วย สอง ฝันเห็นปลา การฝันเห็นปลา หรือฝันว่าได้จับปลา เป็นความฝันที่แม่นที่สุดในการบอกว่าเรากำลังจะได้โชค ซึ่งตามตำราทำนายฝัน บอกว่าการฝันเห็นปลา หรือการจับปลา หมายความว่าจะได้ลาภจากการเสี่ยงโชค โดยขนาดของโชคจะขึ้นอยู่กับจำนวนของปลา และขนาดของปลาที่เราจับได้ ยิ่งฝันว่าจับปลาได้เยอะ ลาภก้อนนั้นก็จะยิ่งก้อนใหญ่ สาม ฝันเห็นกบ การฝันเห็นกบ หรือได้จับกบ หมายความว่า เราจะได้โชคลาภจากการค้าขาย มีกำไร หรือหากเสี่ยงโชค ก็จะมีโอกาสได้โชคมาอย่างไม่คาดคิด ส่วนโชคนั้นจะมากหรือน้อย ให้ดูที่จำนวนของกบที่เราจับได้ หรือปริมาณเสียงกบที่ร้องว่ามากแค่ไหน นอกจากนี้ ในทางของการทำงาน อาจหมายถึงการได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นด้วยก็ได้ สี่ ฝันว่าได้ทองคำ การฝันว่าตัวเองได้รับทองคำ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอ แหวน กำไล หรือเข็มขัดทอง เป็นอีกความฝันที่หมายความว่า จะมีโชค แม่นยำมากทีเดียว ผู้ที่ฝันจะได้รับโชคก้อนโตในเร็ววัน ห้า ฝันเห็นคนตาย การฝันเห็นคนตาย ซากศพเน่าเปื่อย โลงศพ หรืองานศพ อาจดูเหมือนเป็นเรื่องที่น่ากลัว แต่นี่คือฝันบอกเหตุที่บอกว่า เรากำลังโต ที่มาจากการเสี่ยงโชค หรือการค้าขาย ซึ่งหากใครทำงานประจำ ก็จะได้เลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้น หก ฝันเห็นคนท้อง การฝันเห็นคนท้อง หรือฝันว่าตั้งท้อง รวมไปถึงฝันเห็นคนคลอดลูก หมายความว่าจะมีโชคด้านรายรับที่มากขึ้น งานที่คิดไว้ ก็จะทำและประสบความสำเร็จด้วยดี เจ็ด ฝันว่าได้กินข้าว การฝันว่าได้กินข้าว จะหมายความว่า หากทำงานประจำอยู่ มีเกณฑ์จะได้เลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้น หรือหากเป็นเจ้าของธุรกิจ ก็จะมีโอกาสได้รับโชคจากธุรกิจที่ทำ แปด ฝันเห็นพระ การฝันเห็นองค์พระหรือพระพุทธรูป จะหมายความว่า ธุรกิจที่ทำจะมีรายรับมากขึ้น มีความคล่องตัวในการดำเนินธุรกิจ รวมทั้งอาจมีเพศตรงข้าม คอยช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทองให้ เก้า ฝันเห็นมังกรหรืองูใหญ่ การฝันเห็นมังกรหรืองูใหญ่ จะหมายถึงการได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ หรืออาจได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชค สิบ ฝันเห็นแผลผุพองตามร่างกาย การฝันเห็นแผลผุพองตามร่างกาย หรือโรคเรื้อน แม้จะเป็นความฝันที่ดูสยดสยองไปสักหน่อย แต่ตามตำราทำนายฝันนั้นแม่นมาก หมายความว่าจะมีคนนำโชคลาภมาให้ ยิ่งแผลเน่า และผุพองมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งจะมีโชคลาภมากขึ้นเท่านั้น สิบเอ็ด ฝันว่าจับอุจจาระ การฝันว่าจับอุจจาระ หรือเหยียบอุจจาระ หรือมีอุจจาระเปื้อนตามร่างกาย หมายความว่าเรากำลังจะมีโชคลาภ แต่ถ้าใครฝันว่าอุจจาระเปื้อนแล้วเช็ดออก หรือหากฝันว่าเห็นอุจจาระแต่ไม่ได้จับ อาจจะมีโชคแต่น้อย หรืออาจจะไม่ได้รับโชคเลยก็ได้ ดังนั้น ฝันเห็นอุจจาระแล้วต้องจับต้องเปื้อน ถึงจะโชคดี สิบสอง ฝันเห็นอวัยวะเพศ การฝันเห็นอวัยวะเพศของผู้หญิงหรือผู้ชาย ได้จับอวัยวะเพศ ไม่ได้เป็นเรื่องลามกในความฝัน แต่กลับเป็นนิมิตหมายที่ดี ที่กำลังบอกว่าเราจะได้รับลาภลอยแบบไม่คาดคิด ยิ่งถ้าได้จับอวัยวะเพศนั้นเต็มมือ โอกาสที่จะได้โชคก็มีมากขึ้น และนี่ก็คือ สิบสอง ความฝัน ที่บอกให้รู้ว่า เรากำลังจะมีโชครออยู่นั่นเอง ว่าแต่เพื่อนๆล่ะครับ เคยมีความฝันอะไรแบบนี้กันหรือเปล่า